สวัสดีครับน้าๆ FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาทำการตรวจเช็คแม่ปั้มเบรคหลังของรถ ISUZU All New D-Max นะครับซึ่งเบรคหลังของรถ ISUZU All New D-Max เขาจะเป็นดรัมเบรก ลักษณะนี้นะครับ แม่ปั้มเบรคหลังนะครับเขาจะมีลักษณะพิเศษ นะครับ ก็คือ เขาจะ ออก2ด้าน นะครับพอออก2ด้านเนี่ยเขาจะมีลูกยางอยู่2ตัว นะครับ ก็คือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ นะครับ การทำงานของเขานะครับคร่าวๆเลยนะครับ ตามทฤษฎีนะครับ ก็คือเมื่อเราเหยียบเบรก นะครับ ลูกปั๊มทั้ง2ตัวเนี่ยจะออกพร้อมกันนะครับ เพื่อมาดันก้ามปูนะครับ หรือว่าผ้าเบรก2ฝั่งเนี้ย ให้ดันออกไปนะครับ เพื่อไป สัมผัสกับดรัมเบรกที่มาครอบเขาอยู่นะครับ หรือว่าฝาครอบเบรกนั่นแหละนะครับ แล้วตัวรถก็จะชะลอลงนะครับ หรือว่าลดความเร็วลงนั่นเองนะครับ แต่ในความเป็นจริง นะครับ ในทางปฏิบัติเขาไม่ได้ออกพร้อมกันนะครับ เขาจะมีตัวหนึ่งที่ออกมาก่อน นะครับ พอตัวหนึ่ง ก้ามปูของเขาเนี่ย ผมไม่รู้แหละว่าเป็นตัวไหน นะครับ เพราะว่าพอใส่ฝาครอบเข้าไปแล้วเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ออกมาก่อนนะครับ ก็คือก้ามปูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะไปสัมผัสกับตัวฝาครอบเบรกนะครับ หรือว่าฝาดัมเบรกก่อน และอีกฝั่งหนึ่งถึงจะตามออกมานะครับ พออีกฝั่งหนึ่งตามออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาถึงจะดันออกพร้อมกัน นะครับ นี่คือลักษณะการทำงานจริง ๆ ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีลูกยางอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำงานหนักกว่าตัวอื่นนะครับ ก็คือเขาจะเป็นฐานของอีกตัวหนึ่งนั่นเอง นะนึกภาพตามผมทันไหม นะครับอ่ะทีนี้ เรามาดูวิธีการตรวจเช็คกันนะครับ ซึ่งมีอยู่ 2 กรณีนะครับ เดี๋ยวนานา FC ทุกท่านแล้วก็น้องๆ FC ทุกท่านตามผมไปเลยนะครับ ถัดไปนะครับก็จะพานานาทุกท่านแล้วก็น้องๆทุกท่านนะครับ มาทำการตรวจเช็คแม่ปั้มเบรกนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 แบบ 2 กรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ ก็คือเราตรวจเช็คภายนอกของเขาว่ามีการรั่วหรือไม่เนี่ยครับ เราตรวจเช็คที่บริเวณนี้ด้านล่างเนี่ยครับ ว่าเขามีน้ำมันที่ว่าก็คือน้ำมันเบรกนั่นแหละครับ มันจะเป็นน้ำมันอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ ว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมีการรั่วซึมมาหรือไม่ แห้งหรือไม่ นะครับ ใช้มือก็ได้ใช้นิ้วก็ได้ครับเนี่ยตรวจเช็ค นะครับ ประมาณนี้การตรวจเช็คจะมี2ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งนี้ ฝั่งแม่ปั้มเบรกแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนั้นจะมีแป๊บเบรกนะครับ แล้วก็สกรูไล่ลมนะครับ หรือว่าน็อตไล่ลมสุดแล้วแต่นานา FC หรือว่าน้องๆ FC จะเรียกกันนะครับ จะต้องไม่มีรั่วไม่มีซึม นะครับ ลักษณะของแม่ปั้มเบรกจะต้องแห้งนะครับน็อต แป๊บเบรกอ่ะจะต้องแห้งนะครับสกรูไล่ลมนะครับ ก็คือน็อตไล่ลมนั่นแหละนะครับ จะต้องแห้งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็คือการตรวจเช็คใน step ที่ 1 หรือว่าในกรณีแรกนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนของการ ตรวจเช็ค ภายในของ แม่ปั้มเบรกหลังตัวนี้นะครับ การตรวจเช็คภายในก็ไม่ยากนะครับ เขาจะมียาง นี่นานาทุกท่านเห็นยางไหมน้องๆทุกท่านเห็นยางไหม อันนี้คือยางกันน้ำกันฝุ่นนะครับ กันน้ำได้หรือไม่ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ แต่กันฝุ่นได้แน่ๆนะครับ ถ้ากันน้ำไม่ได้นะครับ ตัว ลูกสูบข้างในจะเป็นสนิมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ถ้าเราเช็คด้านนอกแล้วว่า เขาไม่มีน้ำมันเบรกรั่วเลย อันนี้เราก็สบายใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ 100% นะครับ ถ้าเราจะ 100% ก็คือต้องตรวจเช็คข้างในนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ วิธีการถอดก็ง่ายๆ แบบนี้ง่ายมากครับ ถอดได้นะครับ เขาถอดได้นะ เขาไม่มีกาวไม่มีอะไรเลยนะ เขาถอดได้นะครับ เขาเป็นแค่ลูกยางนะครับ ยางกันฝุ่นธรรมดาเนี่ยเขาจะมีล็อกอยู่นะครับ ถอดออกมาได้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ทำให้เขาเป็นลักษณะนี้ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะขาดนะครับ ถ้าเขาขาดเขาแข็ง นั่นเขาบอกเราแล้วนะครับว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเขายังให้ตัวได้ลักษณะนี้ ก็ถือว่า ตัวแม่ปั้มเบรกหรือว่ายางกันฝุ่นยางกันน้ำเนี่ยสมบูรณ์นะครับสองฝั่งเลยนะครับ มันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับนะ FC ทุกท่านถ้ายางเขาสมบูรณ์ แต่ถ้ายางเขาแข็งตัวนะ ก็คือนิดเดียวก็คือออกเลย อันนี้ยางเขาให้ตัวได้ดีมากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเกาะกับล็อก เนี่ยเขาจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ นะครับ เนี่ยยางเขาจะนุ่มๆอยู่เลย ประมาณทำเป็นแบบนี้นะ จะได้เช็คได้ง่ายๆประมาณนี้ ไม่ต้องกลัวขาดนะครับ ถ้ายางตรงนี้ฉีกขาดนะครับ นั่นก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับสำหรับแม่ปั้มเบรกหลังนะครับ ประมาณนี้ ถัดไปนะครับนานา FC ทุกท่านแล้วก็น้องๆ FC ทุกท่านนี่ก็คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการล้างระบบเบรกนะครับ หรือว่าถอดระบบเบรกหลังนะครับ หรือว่าดัมเบรกหลังของ ISUZU All New D-Max ออกมาเพื่อทำการตรวจเช็ค หรือว่าล้างทำความสะอาดก็คือการตรวจเช็ค แม่ปั้มเบรกหลังนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราถอดยางกันฝุ่นกันน้ำของแม่ปั้มเบรกหลังออกมาแล้วนะครับ ให้เราเช็คยางก่อน เนี่ยยางกันฝุ่นกันน้ำเนี่ย ว่าเขายังให้ตัวได้ดีหรือไม่นะครับ ประมาณนี้นะครับเขาแข็งตัวหรือไม่เขาแตกหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้สำคัญหมายเหตุไว้เลยนะครับ ให้นานา FC ทุกท่านแล้วก็น้องๆ FC ทุกท่านนะครับเนี่ยส่องใช้ไฟฉายนะครับต้องใช้ไฟนะครับไฟที่สว่างสว่างเลยนะครับส่องเข้าไปที่บริเวณนี้นะครับกับบริเวณนี้ จะเห็นลูกสูบอยู่นะครับลูกสูบของแม่ปั๊มเบรกซึ่งมีอยู่2ตัวอย่างที่ผมเรียนแจ้งตั้งแต่ข้างต้นนะครับอย่างแรกเลยที่ดูก็คือเขาเป็นสนิมหรือไม่ มาดูที่ฝั่งนี้กันก่อน เขาจะต้องใสๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำไม่มีคราบขี้เกลือใดๆทั้งสิ้นนะครับฝั่งนี้โอเคถัดไปมาดูที่ฝั่งนี้ นะครับ เขาจะต้องใสๆประมาณนี้เลยนะครับไม่มีคราบสนิมไม่มีคราบน้ำไม่มีคราบขี้เกลือนะครับ หลังจากนั้นนะครับนานาทุกท่านต้องเช็คที่ด้านล่างของลูกสูบเนี่ยครับ เนี่ยด้านล่างตรงนี้นะครับให้เราใช้นิ้วมือของเราที่สะอาดสะอาดนะครับขออนุญาตนะครับ เช็ดผ้าดีๆนะครับแล้วลูบที่ด้านล่างนะครับ จะต้องไม่มีน้ำมันเบรก ติดนิ้วมือของเราออกมานะครับตรงนี้จะต้องแห้งนะครับ ประมาณนี้ฝั่งนี้โอเคทีนี้มาดูฝั่งนี้ นะครับ ลูบเหมือนกันนะครับ จะต้องแห้งๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือการตรวจเช็คนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ แม่ปั๊มเบรกตัวนี้สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แค่ไหนไม่รู้แต่ว่าสมบูรณ์เพียงพอที่จะใช้งานต่อไปได้ นะครับนานา FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับต้องตรวจเช็คกันด้วยนะครับเปิดออกได้นะครับเช็คได้นะครับ เตือนนะครับอันนี้ขออนุญาตแจ้งเตือนหลังจากที่เราถอดฝาครอบดรัม ขออภัยครับ เวลาที่ผมพูดอะไรสำคัญสำคัญมักจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่าผมต้องการที่จะเน้นย้ำนะครับ ถ้าเราทอด <laughs> เนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะที่ดูได้ อ่ะ ไม่คัดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากนะครับเชื่อว่านะทุกท่านกำลังรอฟังอยู่นะครับ หลังจากที่เราถอดฝาครอบดัมเบรกออกนะครับหรือว่าฝาดัมเบรกออกห้ามเหยียบเบรกเด็ดขาด นะครับถ้าเราเหยียบเบรกเมื่อไหร่นะครับลูกสูบเขาจะดันออกแล้วก็ทะลุออกมาเลย นะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าเขาได้ทะลุออกมานะครับ ก่อนที่จะใส่กลับเข้าไปต้องเช็คลูกยางเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาทะลุออกมาแบบไม่ปกติอันนี้สำคัญมากนะครับมีหลายท่านนะครับขออนุญาตแจ้งเตือนเอาไว้นะครับห้ามเหยียบเบรกเด็ดขาดนะครับจะเอาอะไรไปวางไว้ที่เบรก ที่ขาเบรกก็ได้นะครับหรือเขียนตัวหนังสือหรือใช้เมจิกเขียนไว้ที่พวงมาลัยก็ได้ นะครับ ว่าห้ามเหยียบเบรกเด็ดขาดนะครับตรงนี้ขออนุญาตแจ้งเตือนนะท่านเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งนะ มันจะมีอยู่ฝั่งนึงแหละที่ออกมา ฝั่งเดียวเลยนะครับ ให้นานาทุกท่านตรวจเช็คลูกยางเขาด้วยนะครับ ว่าเขาฉีกขาดหรือไม่นะครับ แล้วต่อจากนั้นก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วอย่าลืมล้างด้วยน้ำเปล่านะล้างเบรกทั้งหมดเนี่ยด้วยน้ำเปล่าล้างเยอะๆเลยนะครับ ล้าง อย่าใช้น้ำยาล้างนะ ให้ใช้น้ำเปล่าล้างก่อน ล้างจนมั่นใจว่า ไม่มีน้ำมันเบรกหลงเหลืออยู่นะครับ หรือมีคราบเล็กๆน้อยๆค่อยใช้น้ำยาล้างรถ หรือว่าน้ำยาล้างเบรกอะไรก็ตามนะครับ ล้างตามไป นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดไปนะครับนานา FC ทุกท่าน แล้วก็น้องๆ FC ทุกท่าน หลังจากที่เราได้ทำการตรวจเช็คแม่ปั๊มเบรกอย่างละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเขาอยู่ในสภาพ ที่พร้อมใช้งานต่อ นะครับ ก็คือไม่มีรั่วใดๆทั้งสิ้น เราก็ทำการติดตั้งยางกันน้ำกันฝุ่นกลับเข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะติดตั้งง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวนานา FC ทุกท่านแล้วก็น้องๆ FC ทุกท่านตามผมไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับนานา FC ทุกท่านสำหรับการตรวจเช็ค แม่ปั๊มเบรกหลังของรถ ISUZU All New D-Max อย่างละเอียดนะครับ ก็อย่างที่นานา FC ทุกท่านแล้วก็น้องๆ FC ทุกท่านได้เห็นไปนะครับ ทุกอย่างยังคงสมบูรณ์นะครับ แต่ นะครับ มันต้องมีอะไรแน่นอนนะครับ ถ้าผมได้ทำคลิปเนาะนะครับ เพราะว่าคลิปของผมทำขึ้นจากประสบการณ์ แล้วก็เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องแบบเรียวๆเลยนะครับ ไม่ได้เมคขึ้นเนี่ยครับ หากนานาแล้วก็น้องๆนะครับ ดูคลิปแบบละเอียดก็จะเห็นคราบตรงเนี้ย ซึ่งมันแปลกมาก นะครับคราบตรงเนี้ย คือผมได้ล้างอย่างละเอียดแล้วนะ แต่ว่าคราบเนี้ยก็ไม่ออก เพราะว่าคราบเนี้ยมันกินเข้าไปในสี แล้วสิ่งเดียวนะครับ ที่จะกินเข้าไปในสีได้นะครับ ในระบบของรถนะครับ ก็คือน้ำมันเบรก นะครับ ผมสงสัยว่าไอตัวแม่ปั๊มเนี่ยจะรั่ว แต่พอเช็คไปแล้วก็อย่างที่นานาแล้วก็น้องๆได้เห็นไปนะครับ เขาไม่ได้รั่ว นะครับยังคงปกติทุกอย่าง นะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับเขาจะซึมนิดๆตอนที่ผมเบรกหนักๆนะครับ ไอตัวแม่ปั๊มเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงๆนะเขาจะเฉียงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้รั่วเนี่ยเขาก็จะไหลไม่ว่าจะรั่วฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะครับเขาจะไหลลงมานะครับแล้วลงไปที่ฐานนะครับแล้วก็ย้อยลงไปนะครับแล้วก็กัดสี ประมาณนี้นะครับก็ ผมก็ยังไม่ 100% นะครับ ว่าเขาจะสมบูรณ์หรือไม่นะครับเดี๋ยวในรอบหน้านะครับถ้าผมเปิดตรวจเช็คอีกแล้ว ตัวคราบเนี่ยรอยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนั่นก็หมายความว่า มันมีน้ำมันเบรกรั่วแน่นอนนะครับผมก็จะเปลี่ยน แม่ปั๊มเบรคหลัง นะครับแต่ตอนเนี้ยผมเช็คแล้วมันก็เกือบ 100% อ่ะคือเขาไม่รั่ว นะครับประมาณนี้นี่แหละครับข้อสันนิษฐานเวลาเรา ถอดเบรกออกมาล้างหรือว่าทำความสะอาดหรือว่าตรวจเช็คเนี่ยเราจะต้องดู นะครับดูร่องรอยว่า มันจะต้องมีอ่ะมันถ้าเราล้างดีๆมัน คราบนี้จะต้องออกแต่ถ้ามันไม่ออกก็คือเขากินไปในสี รูปดูนี่รู้เลยเขากินไปในสี นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับนานา FC ทุกท่านแล้วก็เป็นแนวทางในการตรวจเช็คให้กับน้องๆ FC ทุกท่านได้นะครับในส่วนของวันนี้ผมก็คงต้องขออนุญาต จบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ